สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้พาไปดูลีกเอิงคู่เอกค่ำคืนวันศุกร์ OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอท บี เค แปด News สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ แอท บี เค แปด News ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ แอท บี เค แปด News ตีสองตรงนะจ่าฝูงอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงพบอันดับสิบลีลนะแซงต์ แชร์กแมงเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะพวกแกจากห้านัดหลังสุดในทัวร์รายการส่วนลีลแชมป์เก่านะอาการไม่ค่อยดีซีซั่นนี้นะชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองจากห้านัดล่าสุดเช่นเดียวกันแต่ head to head คู่นี้พอเจอกันอีลีลเนี่ยมันชอบเล่นดีเวลาเจอเปเชนั่นทำให้สถิติการเจอกันโดยตรงห้าเกมล่าสุดเท่ากันเลยชนะฝั่งละสองและเสมอกันไปหนึ่งเกมนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันในช่วงหลังสำหรับลีกเอิงฝรั่งเศสนะเปเช่กับลีลนะดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามมาหน่อยก็แล้วกันเจ้าถิ่นเปเช่เล่นที่ปาร์คเดอแพรงซ์ส่วนนี้ประตูยังเป็นเกลอนาวาสเหมือนเดิมแนวรับเป็นทีโรเคเรอร์เปรสเนลคิมเพมเบ้มาควินยอนและนูโนเมนเดสตรงกลางใช้ดานิโลเปเรราเอดิซากานาเกและจินิวานาดุมตัวรุกวันนี้ต้องเช็คฟิตคิเลียนเอ็มบัปเป้กับเลโอเนลเมสซี่ซึ่งข่าวว่าอาจจะไม่ได้ลงทั้งคู่นะเลยต้องใช้เนย์มาร์ใช้มาโรอิกาดี้พวกนี้เป็นตัวรุกนะส่วนลีลเนี่ยประตูเป็นอีโวเกอร์บิชแนวรับก็พวกเมเมเซลิกโชเซ่ฟอนเต้เตียโกชาโลตรงกลางเมนเรนาโตซานเชสโจนาธานบัมบ้าทิโมธีเวอาและตัวรุกใช้โจนาธานเดวิดกับบูรักยิลมาสูหน้าทีมชาติตุรกีนะจ๊ะคู่นี้เปเชบังคับชนะสองประตูพวกแกถึงจะโอเคได้ ชนะประตูเดียวไม่พอนะเออตัวชาครึ่งซีกเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์เหมือนนอนทับแขนตัวเองข้างหนึ่งอะไรแบบนี้ซึ่งยดำดูแล้วลีลดูดีกว่าจะแพ้ถึงสองประตูอะชั่วโมงเนี้ยเออโอเคนะเวลาฟอร์มหลังไม่ดีก็จริงแต่เวลาเจอกันมันมักมีพลังพิเศษไอ้คู่เนี้ย นะเพราะนั้นดูแล้วเปเชน่าจะเก็บสามแต้มได้หมายถึงโอกาสอะแต่ไม่น่าทะลุถึงสองประตูเพราะฉะนั้นวันนี้ลีล
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำด้วยนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำนะแล้วก็ YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆฝากไว้ด้วยนะกด subscribe สั่นกระดิ่งก็ได้เลยที่ OKJdum นั่นเองนะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยนะเอ้าเช่นเคยนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกค่ำคืนกันละกัน OKJdum มาอีกทีวันพรุ่งนี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า